สวัสดีค่ะ Duosida Thailand นะคะ วันนี้เราจะมาบอกอุปกรณ์เบื้องต้นที่ลูกค้าจะต้องเตรียมในการติดตั้งตัว Wall Charge นะคะ อย่างของ Rolex สามสิบสอง แอมป์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัว Duosida สามสิบสอง แอมป์นะคะ สิ่งแรกที่ลูกค้าจะต้องเตรียมก็คือเตรียมตัวเครื่องชาร์จตัวนี้ก่อนนะคะ ของ Duosida หรือของ Rolex ก็ได้ที่เป็น สามสิบสอง แอมป์นะคะ อย่างที่สองที่ต้องเตรียมคือเราจะต้องเตรียมเบรกเกอร์ สามสิบสอง แอมป์นะคะ เบรกเกอร์จะต้องเป็น สามสิบสอง แอมป์เท่านั้น เพราะว่าเครื่องชาร์จเราเป็น สามสิบสอง แอมป์นะคะ เตรียมไว้นะคะ อย่างที่สามคือเราจะต้องมี สายไฟแล้วก็ท่อร้อยสายไฟนะคะ ตัวนี้ขนาด หกมิลลิเมตรขึ้นไปนะคะ เพื่อที่เตรียมให้ช่างไฟในการติดตั้งนะคะ อย่างที่สี่นะคะ ในบ้านเราเนี่ยจะมีตัวเบรกเกอร์ภายในบ้านนะคะ มิเตอร์ในบ้านเรานี่แหละที่เราจะต้องเตรียมไว้เพื่อดึงให้ช่างไฟนะคะ ดึงสายไฟจากตัว main หลักของในบ้านเราเนี่ยไปจุดที่เราติดตั้งนะคะ แล้วก็เตรียมอย่างที่ห้านะคะ ลูกค้าจะต้องเตรียมมิเตอร์ในบ้านก็คือต้องปรับมิเตอร์ที่บ้านก่อนเป็น สามสิบทับร้อยนะคะ เพื่อรองรับการชาร์จ สามสิบสอง แอมป์นะคะ แล้วก็รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเพื่อไม่ให้ไฟมันกระตุกนะคะ แล้วเราก็เตรียมช่างไฟ แค่นี้ก็เสร็จสรรพง่ายมากนะคะ ในการเตรียมอุปกรณ์เบื้องต้นในการติดตั้งตัวเครื่องชาร์จ Duosida ของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูสินค้าหรือว่าจะให้ร้านเราติดตั้งให้ได้ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะคะ